ค่ะพี่ nungnu baicha ค่ะวันนี้พี่จะมาพาพามาปล่อยโคมลอยหรือเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนเหนือประทีปปะโคมประทีป
ทางเฮามันเป็นลมไงเจ๊
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ต้องจับกัน
โคม
จับเอง
โคมเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมคะสีขาวแล้วก็เนี่ยจะมีไฟจุดตรงกลางแบบนี้เขาเรียกว่าโคมของคนเหนือคนเหนือเขาเชื่อว่าแบบว่าเหมือนว่าปล่อยเคราะห์ปล่อยทุกข์ปล่อยโรคปล่อยโศกแล้วเรามาแนะนำสมาชิกในการร่วมปล่อยของเราในในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะนั่งยองๆอยู่ด้วยกัน
อ่ะ <laughs> มาปล่อยด้วยกันสิคะ
ท่านที่สองค่ะมุดลงมาหน่อยค่ะขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ เอาเอานางนางนาง
สวัสดีค่ะ
แล้วแบบโคมเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบไฟมันจุดเต็มอ่ะแล้วมันจะลอยด้วยตัวเองนะเคยรู้กันมาก่อนเปล่ามันขึ้นด้วยตัวเองแบบเวลาไฟแบบมันล้นเทียนจนครบหมดแล้วอ่ะก็เราจะอธิษฐานว่าเราจะปล่อยแบบเรื่องไม่ดีของปีนี้สิ่งไม่ดีก็คือปล่อยขึ้นไปให้หมดแล้วเราก็จะได้เริ่มต้นใหม่ก็ขอให้เรื่องเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะสำหรับน้องๆของพี่ทุกคนแล้วก็อะไรที่ไม่ดีอ่ะเราก็ลืมมันไปซะเพราะว่าอดีตมันกลับไปแก้ไขไม่ได้อีกแล้วเราก็เริ่มต้นเดินหน้ากันต่อไปเนาะ
รับทราบค่ะ
บ๊ายบา ย